เกี่ยวเอาแล้ว เกี่ยวอยู่ไส
จะไปขายบ่เฮ้ย
บ่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกับซ่องน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็
ทางนี้คือบ่เอา
เกี่ยวหญ้าให้งัวให้ควายพี่น้องเอ้ย นา
มื้อเช้านี้ไปเลี้ยงในไสก่อน เลี้ยวหาคือบ่เห็น
แค่นี้นะ จูงเท่ากัน ปีนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดนาให้เจ้าของดอก เฮ็ดนาให้งัวให้ควาย มีแต่หญ้าล้วนๆ โพดว่าหญ้าพี่น้องเอ้ย ไฮ่เดียวนี่ 50 สอบก็บ่หมดหญ้า โพดอีหลี
เกี่ยวเอาข้าวบ่เฮ้ยเดี๋ยวนี้
ข้าวก็เอา เพราะถ้ามันกี่ไร่ อันที่เหลียวเห็นผู้หลังกองๆ นี่พี่น้องเอ้ย
หญ้าบ่
หญ้า เหลียวเห็นผู้หลังกองนี่ ช่วงข้าวมันสิใบซี้ตรง เพราะว่าข้าวมันกำลังสิมาน มันกำลังสิอันมาน แล้วมันก็ใบมันก็สิซี้ตรง แต่คันหลังกองๆ
เลย ฮะ ข้าวนะเฮ้ย
หยัง
กลมไปเลย
มันสิมานแล้วยังวะ แล้วเร็วอยู่ดอกปีนี้ พอดีแหละ ยังบ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮิง
<laughs>
ซองลงไปก็ต้องระวังพี่น้องเอ้ย ย่านหญ้า ย่านข้าว ไฟข้าวนี่ เหยียบลูกกะตา
มื้อน่ะขอเอามีดปาด อ่ะ
มีจ้า มีดปาด ตะกี้ว่าสิลงไฮ่แถวเทิงนั่นแหละ มันสั่น โอ้ย
นั่นได้อีก
นั่นได้
หากได้ไปสอบหนึ่งพี่น้อง เธอลงมาสามสอบ เสียไปให้แบ่ใช่ปะ
แม่น
เกี่ยวหญ้าไปให้แบ่เจ๊ดำบ่ใช่
มีแต่หญ้าอันนี้เลย โพดอันนี้พี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดนาสูตรใดจักสิบ่มีหญ้า หลกก็บ่ไหว เกี่ยวให้งัวให้ควายก็บ่มีทางสิหมดนะ งามกว่าหญ้าอยู่กับเกาะอีก มาเกี่ยวออกโลด กอข้าวเนาะ กอน้อยๆ หนึ่งมันบ่แตกซ้ำ มันหญ้าจัดการหมด
หญ้าแจกตัว
เบิ่งแน่พี่น้อง ใบหญ้า โอ้ย โอ้
จับเอากระสอบลงตั้งอยู่ลุ่มเพิ่น
มันก็ย่อขึ้น มันก็หนัก
เอา เดี๋ยวเขาไปถอกไงพวก
ไม่พู้นแหล้ว ต้องทำพู้นแหล้ว
ให้ควายนะ
ทั้งงัวทั้งควาย
เกี่ยวไปเมียนบ่เดิน
รอบเช้าบ่ให้แล้ว รอบค่ำเฮาก็บ่มีการไปเลี้ยง เลี้ยงเอาให้แล้วก็ผูกก็นอน
<laughs> เจ้าเลือกในไฮ่เดียวนี่
ไฮ่เดียวเฮ้ย
นี่เลียนมาน้อยๆนี่
เออ
ไป ประมาณโยบนี่แหละพี่น้อง
ประมาณวาหนึ่งจ้ะ
โยบกับวามันก็สิพอปานกัน
มันก็ยังบ่ได้ไปฮอดไสพู้น มันบ่ให้ว่าแนวใด มันยาวกะดอกกะเดี้ย บาดนี้ข้าวก็บางๆนึง มีแต่หญ้า มันบ่แตกกอส่ำข้าวเฮาก็ได้ มันหญ้างำเบิด บางทีเฮาก็เกี่ยวเอาไปเลย ข้าวก็ได้ <laughs> ผู้เบิ่งแหน่ มีแต่หญ้า โอ้ อีหลี
แถวคันนาก็มีหญ้าอยู่
บ่เกี่ยวนะ แถวคันนา เกี่ยวแต่แถวไฮ่นา ให้ข้าวมันเดินได้ดี
เนี่ย แดดพี่น้อง ตัวนี้ก่อน
นะ
แดด
แนวมัน
แถวนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ คือเหลืองแท้
บ่ได้ใส่
แถวไฮ่หาดแจนะ
ใส่ ก็จืดไวอีหลียังวะ แปลกอีหลี
ใส่ปุ๋ยบ่ ฝนบ่ตก
โอ้ย ฝนบ่ตกก็น้ำเต็ม
น้ำมันยังบ่
แต่แถวนี้ แถวไฮ่น้อยแถวนี้ก็น้ำเต็มอยู่ บ่มีแต่แถวนี้แล้วน้ำ เอาใส่สอบก็จนยาก เพราะมันยาว
เจ้าบ่ตัดเคิ่งเลยเฮ้ย
ตัดหลายเทื่อแท้ มันเยอะ มันเต็มไว
แล้วไปเฮ็ดอยู่ไสเกี่ยวน่ะ
อยู่ในความตะเคียง
อยู่เถียงพี้ เราลุ้นว่าสิได้จักสอบพี่น้อง ย่านได้แต่สอบเดียวอยู่ ผู้ แต่หญ้า หลกกะหลกบ่ได้ มันหยาบ
โอ้ย ดึงอันเดียวก็บ่ขึ้นดอก
บัดเฮ้ย อยู่ในฮ่มน่ะคือบ่มีเนาะ ฮ่มก็บ่มี มีแต่ในคอกมันเนาะ โอ้ย บ่หลายก็ส่ำไฮ่นี่ก็ยังไคได้ ไฮ่บ่ได้มี แต่ว่าข้าวนี่กำลังตั้งท้องนะพี่น้อง แม่นบ่ข้าวเตี้ยนี่ มันคือสูงแท้เนาะเลย เผื่อมันถอกเฮ้ย มันสิบ่เพียงคอพู้นบ่ สังเกตพี่น้อง ข้าวเฮาน่ะกลมเนี่ยได้ กลมแล้ว อุ้ย ทำสิเกี่ยวข้าวปบฝนปีนี้ ดำมื้อที่ 2 เด้ เขตแถวนี้นะ ดำมื้อที่ 2 อยู่ลุ่มมื้อแรก มื้อที่ 2 ก็ขึ้นย้ายมาดำอยู่เทิง แล้วมันอยู่ในฮ่ม มันเลยงามพี่น้อง
ข้อยเบิ่งแล้ว เฮ้ย มันบ่แม่นอันช่องอัน
เกี่ยวซ้าแท้
ยังมันได้เข้านำ เกี่ยวไว้กับเข้าไปเมิดพี่น้องเอ้ย หรือว่าเกี่ยวเท่านี้ให้มันแล้วไปเลยเหรอบ่ แล้วยามเกี่ยวข้าวมันยังบ่ได้เกี่ยวเนาะ
เดี๋ยวจั่งสิย่างขึ้นไปหาเจ๊ดำ ไปถามข่าวถามข่าวก่อน เฮ้ย หั่นน่ะ โตเป็นโตงามๆ น่ะ ในนี่นะ ต้นหนาเจ้าน่ะ หญ้าเด้บ่
นะ เออ หญ้าข้อยสิไปจับอยู่ คันตัวบุญน่ะบ่มี
ตัวมีก็บ่หลาย
มีก็บ่หลาย แต่ตัวนี้น่ะเต็มเลย โอ้ย แม่น
เบิ่งก็ฮู้
กระสอบหนึ่งพอดี เพิ่มกว่า
ใบหญ้านะมันสิเหลื่อมๆ เนาะ
เออ เหลื่อมๆ เลยก็มันก็เป็นขน แล้วก็มันลังกอมนี่แหละ มันอ่อนไปไง มันก็ลังกอม นะ ผู้เกี่ยวจนบ่ไปบ่มาพี่น้องเอ้ย
ตอนเช้าแล้วพากันจูงกินกับป้าบ่ ผู้จักโตตอนเช้า
ป้าเราเอาสามโต
เจ้าสอง ผู้ใดบ่ได้ออกแต่คอก
มันเข้ายาวดิ
อยู่นำน้อง
พากันเหลือแต่กระดูก อีข้าวยาวกับอียาย่ากับอีตุกกระจุย
รถเข็นก็เคลื่อนไปนำบ่เด่น
เคลื่อน
โอ้ย ย่างลงผาเขาน้อยเดียวก็คายเลย ยังใส่ส่งซ้อนกันติ
ซ้อนกัน
โพดว่าหญ้าหลายพี่น้องเอ้ย 2 ปีนี่แล้ว 2 ปีบ่ ปีเจ้ามาอยู่ เจ้ามาอยู่ 2 ปีนี่บ่เฮ้ย
3 ปีนี่
3 ปีนี้ ปีแรกนี่มีหญ้าอยู่
มี แต่ว่าข้าวสูงบ่แม่นบ่ปีน่ะ ล้มบ่ให้เว้า
ข้าวล้มเนาะปีน่ะเนาะ
ข้าวสูง ใส่ข้าวสูง ล้มกะหญ้าคือกัน แต่ว่าล้มเป็นล้ม ว่าปีนี้ไคแน่ บ่แล้ว โอ้
ปีน่ะให้อัน
อันเดียวกัน
เขาลุงพงมาจูบให้ จ้างลาวมาจูบน้ำให้เฮ้ย
จูบน้ำให้หยัง
จูบน้ำดำนี่แหละ จนนั่นเอาควายลงมาผูก
บ่มีจักรบ่
บ่ หากะมี 2 ปีนี่ได้จักรนะ หากะซื้อ ตะกี้บ่มีเงินให้เนาะ
จูบรถ บัดสุดท้ายมีแต่หญ้า เสียเงินซื่อ
เสียเงินซื้อ เสียเงินซื้อน้ำมันจ้างเขาเจ้าซื่อๆ จ้างแหละ ตะกี้ของบ่มีเนาะ ตะกร้ากะตาละแหละ บ่มีเงินซื้อจักรเฮ้ย ผัดอันนี้เขาเจ้าซื้อน้ำมันใส่ให้ แล้วก็ให้เงินละ 100 200 นี่นะ ของเว้าแล้วก็พี่น้องกันนะ แต่คู่มื้อนี้ผู้ใดก็มีเบิดแล้วเนาะ จักรเฮือนไผเฮือนมัน
มีหมดแล้ว ยากสิได้ยืมกัน
จะยู้หญ้าไปนี่ก็งัวมันก็แล่นนำก้นดอยๆๆ เลยนะ ทางคอกมันคือบ่เอาเฮ้ย โอ้ย ก็เกี่ยวไปเลยแหละ ให้ข้าวขึ้น แท้ข้าวหมอก็ยังงามอยู่
เอาหรือบ่
เออ อย่าเฮ็ดอันนั้นได้ อย่าเฮ็ดเป็นต่างออกได้
ไม่ มันจะเป็น
โอ้ย ก็เฮ็ดสีงามๆ เลยเฮ้ย
ฮ้อน ฮ้อน พี่น้องเอ้ย
บดหักจังได๋เฮ้ย ที่แท้ก็ลมอยู่ มันหักเหื่อออก
เห็ดปวกออกเลยแม่เนาะ
โอ้ย
มันบ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วกันบ่ถ่ายเห็ดปวกเนาะ
พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิบ่ได้ค่อยลงคลิปเนาะ จักสิไปถ่ายอีหยัง ยากกันนั่นแหละ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ลงพอป้าลุงบ่ลืม ลงมื้อละคลิป คลิปที่สองก็เป็นคลิปเก่าซะ เมื่อคืนนี้ก็ลงคลิปเก่าไปเนาะ อีกอย่างก็ช่วงโควิด พี่น้องเอ้ย ไปไสมาไสก็ลำบาก <coughs> ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา
ได้ยินว่าเขาสิมาฉีดวันที่ 13 บ่
ยังเฮ้ย
เขาสิมาฉีดวัคซีน
ฉีดอยู่ไส
สุขศาลาแหละ
ข้อยก็สิลงไปฉีด
วันที่ 13 ป้าเท่นดอกว่า
หมอว่าบ่จัก
ก็สิแม่นแต่ว่า
แต่ว่าเอาแต่ส่งก็ส่งขาดากเนาะ เขาก็ตรวจได้ เขา พวกมีโรคเขาก็บ่ฉีด เขาก็ฉีดให้
พวกมีโรคแล้วเขาเห็นก็ฉีด
เขาฉีดเข็มเดียวกันพวกมีโรคนะเฮ้ย คือว่า เนี่ย เจ๊ดำไปไสนะ ห่วย โลย ข้าวก็ตัดเอาละบัดนี้
มันบ่ขึ้นแล้วเนี่ย แต่ขนาดมันหลาย ข้อยไปเลี้ยงควาย ข้อยยังเอาให้ควายกินเลย
โอ้ มาซ่างเฮ็ดแต่หมอนี่
อ้าว ก็ซ่างเฮ็ด แต่ข้อยเป็นคนเฮ็ด ข้อยอยากให้กินแล้วข้อยเฮ็ด
กองกำเป็นกำไปโลด บ่ต้องมาวางใส่กันดอก ข้อยสิเฮ็ดเอง
มาเกี่ยวแต่ผู้มันหนาหรือมันจั่งได้หลายบ่
มาฮอดนี่ก็สิอำลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ย ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุขุทุกคน ไปแล้ว สบายดี
ขอบใจสุขุทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ ช่องน้องสาวหล่า ไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้า สบายดี